สวัสดีครับผม วันนี้ผมเช่าเหรียญหลวงปู่เจียมมาให้ชมครับ เป็น รุ่นแรก เนี่ย เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่เจียม อันนี้เป็นแสงซ้อนนะครับ เป็นบล็อกนิยม เป็นบล็อกที่แพงกว่า อาทิตย์นูน อาทิตย์นูนหน้าหลวงปู่จะเรียวกว่านี้ครับ แต่อันนี้เป็นแสงซ้อน เป็นเหรียญที่ยอดนิยมของหลวงปู่ อีกรุ่นครับ เคยแพงไปถึง สวยๆก็มีอยู่หกเจ็ดพัน แต่สภาพพอสวยก็อยู่ที่สามพันห้าสี่พัน แต่ตอนนี้ลงแล้วครับ ก็ตามเศรษฐกิจครับ สองพัน สามพัน ตามสภาพ อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรก แสงซ้อน กองสั้น ก็ ตอนแรกจะเช่าอีก อาทิตย์นูนไม่ชมแล้วครับ แต่เขา เหมือนโจรมั้ง ไม่กล้าส่งของให้ผม ผมเลยไม่ได้มารีวิวให้พี่ๆได้ชม ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผม พิมพ์เฟซผมไว้ให้นะครับ เดี๋ยวผมจะสมัครไลน์ เดี๋ยวจะมาลงใต้คอมเมนต์ไว้ให้ทุกท่านได้ ติดต่อสอบถามทักทายพูดคุยกันได้ครับ เดี๋ยวจะลงใต้คอมเมนต์ให้ ได้ชมกัน กล้องไม่ค่อยชัดครับ เดี๋ยวจะหาโทรศัพท์ ที่กล้องชัดๆมาได้ถ่ายรีวิวลงเรื่อยๆ จะพยายามลงบ่อยๆครับตอนนี้ เดี๋ยวได้เหรียญทหารพระเจ้าอยู่หัวมาด้วย เดี๋ยวจะเอามาให้จะมา ไหนส่งไป กล้องไม่ชัด ดูอย่างนี้นะครับ ชัดดีแล้ว เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เอาอันเล็ก แผ่นละเท่าไหร่ นี่กำลังจะสั่งถาดสีแดงมาครับ สั่งถาดสีแดงมา ถ่ายรูปจะได้มีอัพสูงหน่อย ตามงบประมาณครับ ได้เป็นรุ่นแรกใครสนใจอย่าลืมครับ เฟซหมีรังสรรค์แสวงมี เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ เบอร์โทรศัพท์ เดี๋ยวจะสมัครไลน์ครับ ตอนแรกก็มีไลน์อยู่ครับ แต่ตอนนี้มันได้เปลี่ยนไปแล้ว เพราะได้เปลี่ยนโทรศัพท์ลูกมา ยังไม่เจอเกนะครับอาทิตย์ซ้อนไว้ ไอแสงซ้อน แต่อาทิตย์นูนเกเยอะ อันนี้เป็นแสงซ้อนเป็น ดูง่ายหน้าหลวงปู่จะ หนุ่มนะครับ นี่เป็นบล็อกนิยม แต่เป็น ถ้าแสงซ้อนจะเป็น หน้าเรียวๆหน่อย เหรียญจะไม่ค่อยคมเท่าขนาดนี้ครับ แต่ตำหนิก็จะเคยบอกให้ ว่าอยู่ตรงไหน ไหวชนไฟ ตำหนินะ ตำหนิเดี๋ยวผมจะบอกถ้าเป็น ถ้าเป็นอาทิตย์นูนนะเนี่ยตำหนิจะดูตรงนี้ เนี่ยสองตรงนี้ จะมีเส้นขนแมวขีดขึ้นขีดขาด แล้วก็ปลายจมูกจะมีจุดๆตรงนี้ ถ้าเป็น อาทิตย์นูนนะครับอันนี้แสงซ้อนผมยังไม่เจอเก๊นะแสงซ้อนเนี่ยตั้งแต่เช่าพระมาผมยังไม่เจอเก๊นะ อืมตั้งแต่เช่า มา หรือใครเจอเก๊ ผมก็ไม่รู้นะแต่ผมยังไม่เจอรุ่นนี้เจอเก๊ อืม เป็นรุ่นแรก นิยมสุดครับ ช่วงพีคๆนี่มีสภาพนี้มี สามสี่ พันครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับตอนนี้ผมสั่งกรอบเงินมาแล้วเดี๋ยวผมจะ เลี่ยมกรอบสวยๆเนี่ยขอบตัดนี่มันจบที่ขอบตัดหรือเปล่าจุดจ่ายตังค์ นี่นี่นี่ขอบตัด นี่ขอบตัดครับนี่นี่นี่เป็นอย่าง น่าจะจบตรงนี้ ผมยังไม่เจอเก๊นะ ผมยังยืนยันอยู่ถ้าผมเจอเก๊แล้วผมจะ บอก โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมจะพยายามหาหลวงปู่มาลงเรื่อยๆให้พี่ได้ชม อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ จะพยายามลง แล้วทำให้คมชัดให้เป็น น่าชมมากกว่านี้ครับผมโอเคครับผม